น์ปีใหม่นะครับปิดร้านหรือเปิดร้านดีนะครับแล้วก็เดี๋ยวมาเช็คตารางส่งของนะครับตารางวันหยุดช่วงปีใหม่กันสักเล็กน้อยกันละกันนะครับ สวัสดีครับผม P'Friend Train Lazada นะครับขอต้อนรับเพื่อนๆทุกคนนะครับเข้าสู่เพจ Facebook และช่อง YouTube ของผมนะครับช่อง P'Friend Train Lazada นะครับผมเป็น Lazada Seller Ambassador นะครับและเป็น Lazstar Certified Trainer ของ Lazada นะครับทุกท่านสามารถที่จะสอบถามข้อมูลการขายสินค้าบน Lazada ที่ช่องของผมได้เลยนะครับ ปึ๊บนะครับอันดับแรกนะถ้าเกิดว่าใครเข้ามาเนี่ยผมขออนุญาตฝากหนังสือนะครับอันนี้ก็ไม่ได้ฝากนานแล้วนะครับเป็นหนังสือที่เขียนมาปีที่แล้วนะครับปี 2023 นะครับกลยุทธ์และวิธีขายให้รวยได้จริงที่ Lazada นะครับเป็นพื้นฐานการขายนะการจัดการร้านค้านะครับการลงสินค้าข้อมูลต่างๆที่ร้านค้าทุกร้านจะต้องรู้นะครับนี่นะครับก่อนอื่นเนี่ยผมพามาดูตรงนี้กันสักเล็กน้อยนะ Lazada เนี่ยเขามีนะครับเรื่องของกฎระเบียบในการจัดส่งเรียกว่าเป็นกฎไหมเรียกเป็นกฎก็ได้นะครับคือเขาจะมีระบุไปแล้วว่าถ้าออเดอร์เข้ามาคุณจะต้องส่งภายใน5วัน อันนี้ต้องบอกก่อนนะครับต้องบอกก่อนว่ามันเป็นกฎระเบียบที่เขา มีมานานแล้วนะครับสมมุติวันนี้นะครับคุณได้นะครับวันนี้วันอะไรวันจันทร์ใช่ไหมวันจันทร์ที่16นะครับวันจันทร์ที่16เนี่ยออเดอร์เข้า นะครับหน้าที่ของเราคือเราต้องนะครับไปส่งของนะครับประมาณวันพุธไม่เกินวันพุธ16 17 18ไม่เกิน18นะครับไม่เกิน18ก็ ให้ทำการจัดส่งนะครับเมื่อเราทำการจัดส่งไม่เกินวันที่18ก็คือวันพุธเนี่ยไม่เกิน2วันสิ่งที่เราจะได้มาก็คือคะแนนการจัดส่งที่ยอดเยี่ยมและคะแนนนะครับการจัดส่งตรงเวลานั่นเองนะครับแต่ถ้าเกิดว่าเราจัดส่งเนี่ยเราจะส่งตั้งแต่วันแรกเลยก็คือดูแถวบนเนาะวันที่1ออเดอร์เข้ามาวันที่0วันที่1คุณส่งเลยหรือวันที่0คุณส่งได้เลยเนี่ยอันนี้จะได้เป็นการจัดส่งเร็วพิเศษ อันนี้ก็จะเป็นนะครับจะเป็นเรื่องของคะแนนเรื่องการจัดส่งเร็วพิเศษการจัดส่งเร็วพิเศษมีข้อดีอย่างไรนะครับก็เราจะได้รถสีเขียวแบบมีไฟมีสายฟ้าด้วยเหมือน Flash นะเหมือน Flash ไม่ใช่แบบ Flash รถส่งของนะไม่ใช่หมายถึง The Flash The Flash เหมือน The Flash นะครับใครไม่รู้จักลอง search หา The Flash ดูนะครับก็คือมันจะเป็นรถส่งของที่แบบเร็วปึ๊ดเลยนะครับเร็วปริ๊ดเลยนะฮะก็วันที่0ส่งวันที่0เลยหรือวันที่1อันนี้จะเป็นการจะส่งรวดเร็วแต่ถ้าเกิดส่งวันที่2ก็จะเป็นการจะส่งตรงเวลาไม่เสียคะแนนแต่เมื่อไรที่ไปวันที่3ที่4นะครับสมมติวันนี้ออเดอร์เข้าวันจันทร์คุณไปส่งอีกทีนึงเลยพฤหัสศุกร์ส่งได้แต่จะเป็นการจะส่งล่าช้าคะแนนเรื่องของการจะส่งจะถูกนะครับซอยย่อยออกไปจะลดลงนะครับก็คือจะเสียคะแนนการจะส่งรวดเร็วไปแต่ถ้าเกิดว่าโอ้โหวันศุกร์แล้วคุณยังไม่ส่งถ้าไม่ส่งเนี่ยปัญหาใหญ่แล้วนะ วันศุกร์วันเสาร์นะวันเสาร์ไม่ส่งเนี่ยปัญหาก็คือคะแนนร้านนะครับนอกจากจะโดนหักเรื่องของคะแนนการจัดส่งคะแนนร้านไม่โดนหักแต่ออเดอร์นะครับจะถูกยกเลิกนะครับจะเสียคะแนนอัตราการยกเลิกคำสั่งซื้อนะครับทวนอีกทีนะครับออเดอร์เข้าวันที่0นะครับวันที่1ส่งนะครับ0กับ1เนี่ยส่งเข้าปุ๊บส่งปั๊บเลยหรือว่าส่งวันถัดไปการจะส่งรวดเร็วคะแนนร้านนะครับเรียกว่า FFR นะครับ Fast Shipping นะครับแล้วก็ถ้าเกิดไปส่งวันที่2นะครับก็จะเป็นการจะส่งนะครับตรง นะครับตรงเวลานะก็จะไม่เสียคะแนนการจัดส่งวันที่3ที่4ส่งได้แต่จะเสียคะแนนการจัดส่งแบบรวดเร็วอันนี้ก็ระวังด้วยนะครับแต่ถ้าเกิดวันที่5นะครับนับไปเลยครับ1 2 3 4 5วันที่5คุณยังไม่ส่งเนี่ยระบบจะยกเลิกออเดอร์คุณจะเสียคะแนน2ต่อก็คืออัตราการยกเลิกคำสั่งซื้อและนะครับการจัดส่งล่าช้าบอกไว้ก่อนนะอันนี้ต้องระวังนะครับใครมีข้อสงสัยตรงนี้พิมพ์ถามมาได้นะครับพิมพ์ถามมาได้นะโอเคนะครับไปต่อกัน Lazada ประกาศเรียบร้อยแล้วนะครับเรื่องตารางการจัดการคำสั่งซื้อช่วงสิ้นปี 2567 นะครับซึ่งก็เป็นปกติทุกปีที่เขาจะทำตารางออกมานะครับคือจะให้นะครับร้านค้านะครับผู้ขายทุกท่านนะทราบว่าออเดอร์เข้ามาวันไหนคุณสามารถจัดส่งได้ถึงวันไหนนะครับจากตารางเนี้ยมันจะเป็นตารางนะครับเป็นตารางคล้ายๆตาราง Excel เนาะเขาก็จะให้เราดูว่านะครับแบ่งเป็นนะครับ2แบบก็คือจัดส่งผ่านระบบของ Lazada และจัดส่งด้วยตัวเองนะครับผ่านร้านค้าของตัวเองนะครับก็จะแบ่งเป็น2แบบนะครับอันดับแรกนะตารางนี้เนี่ยนะครับเขาบอกว่าวันหยุดราชการเริ่มตั้งแต่30ธันวาถึง1มกราคมนั่นหมายความว่าหยุดจริงๆคือ30 31 1แค่3วันคือวันหยุดราชการแต่ว่าตัว Lazada เองอ่ะเขาบอกว่าเฮ้ยแบบเนี้ยนะครับถ้าออเดอร์เข้ามานะครับแถวบนสุดคุณดูตั้งแต่28เห็นไหม28นะครับ28เห็นไหมตารางคำสั่งซื้อเนี่ยเดี๋ยวผมเอาเมาส์นะครับไม่แน่ใจว่าเห็นเมาส์ผมไหมนะครับนี่อยู่ที่วันที่28เขาบอกว่าถ้าเกิดออเดอร์คุณเข้ามา28อ่ะอันนี้เราไม่นับนะถ้าเข้า27เนี่ยคุณก็ต้องทำตาม lead time เดิมเลยต้องส่งภายใน5วันนะครับแต่ถ้าเกิดออเดอร์เข้า28เมื่อไหร่ปั๊บ นี่เลยครับ กดพร้อมจัดส่งเนี่ยคุณต้องกดภายในวันที่2มกราคม เอ๊ะทำไมนานจังก็เพราะว่าเขาหยุดปีใหม่ให้ไงเห็นไหมครับ28นะครับ2มกราคือจัดส่ง นะครับ3มกรานะครับ2มกรานี่คือกดพร้อมจัดส่งนะ3มกราต้องให้รถเข้ามารับหรือไป drop off แล้วแต่ว่าเราขนส่งเป็นแบบไหน นะครับ3มกราวันที่4นะครับถ้าไปส่งวันที่4 5 6มกราถือว่าเป็นการจัดส่งล่าช้า นะครับวันที่7ระบบจะเริ่มยกเลิกคำสั่งซื้อโดยอัตโนมัตินะครับอันนี้ดูให้ดีนะครับออเดอร์เข้า28วันที่2ก็กดพร้อมจะส่งแล้วนะครับกดก่อนก็ได้นะครับแล้วก็นะครับวันที่3นะครับต้องส่งของแล้ว4 5 6ส่งได้แต่จะเป็นการจะส่งล่าช้า7ไม่ส่งมีปัญหาทันทีนะครับโดนยกเลิกออเดอร์แล้วก็คะแนนการจะส่งรวดเร็วก็ถูกตัดไปด้วยนะครับคราวนี้คำถามคือถ้าออเดอร์เข้า28ส่ง28ได้ไหมได้ดีเลยนะครับส่งได้ครับดีเลยก็คือไม่ต้องมานั่งกังวลว่าออเดอร์นะครับมันจะติดอยู่ที่ไหนนะครับจะลูกเขาเรียกนะจะส่งล่าช้าไหมอะไรแบบนี้นะครับก็ส่งได้ก็ส่งเลยแต่ถ้าส่งไม่ได้เนี่ยถามว่า29ส่งได้ไหม30ส่งได้ไหมถ้า มีรถเข้าไปรับได้นะครับคำถามคือเราจะรู้อย่างไรอ่ะอันดับแรกคุณต้องเช็ครถที่มาประจำก่อน นะครับถ้าอยากแบบส่งพวกโลตัสนะอย่าง drop off ของ Lex เนี่ยอันเนี้ยผมแนะนำว่าถ้าเกิดเลยจาก28ไปแล้วอ่ะเก็บไปส่งหลังปีใหม่เลยหรือจะไปฝากเขาส่งไว้ก่อนก็ได้นะครับถ้าเกิดเราเปิดงานอยู่นะถ้าเกิดใครไม่ได้กลับไปไหนนะแต่ว่าถ้าเกิดตามตารางเนี้ยคุณก็ส่งได้ตั้งแต่วันที่2นะครับก็2ก็คือนะครับรถเข้ามารับ3 4 5 6ได้หมดเลยนะครับแต่เอาง่ายๆก็คือออเดอร์เข้า28ต้องส่งของภายในวันที่3นะครับต่อมาล่ะออเดอร์เข้า29ต้องส่งของภายในวันที่3 30 31 1ครับรวดเดียวเลยครับ28ถึงธันวาถึง1มกรานะครับเราต้องส่งของภายในวันที่3มกราเหมือนกันเลยนะครับแต่ถ้าเกิดออเดอร์มาเข้านู่นเลยครับวันที่2มกราอันนี้จะมีขยับแล้วถ้าออเดอร์เข้าวันที่2มกรานะครับจะเข้า route เดิมเลยคุณรู้โดน route ไหนครับ route นี้ครับเห็นไหมออเดอร์เข้าวันที่2วันที่3คุณต้องส่ง4คุณต้องส่ง5นะครับ6จะเป็นจะส่งล่าช้านะครับ7นะครับ7 8จะเริ่มออเดอร์ยกเลิกแล้วนะครับจะมาดูนิดนึงนะครับคราวนี้นะครับจากปฏิทินนะครับ2เนี่ยคุณต้องส่งภายในวันที่4ถูกต้องไหมภายใน2วันแต่จะส่งรวดเร็ว6 7นะครับจะนับเป็นจะส่งล่าช้าแต่เอ๊ะทำไมแค่2วันเองล่ะดูสังเกตไหมคำว่าจะส่งล่าช้า4 5 6เอ๊ะทำไมของวันที่28ถึงวันที่1เนี่ยจะส่งล่าช้าได้ถึงวันที่4 5 6แต่ทำไมพอออเดอร์เข้าวันที่2จะส่งล่าช้า6 7เองนะครับแล้วก็วันที่8ระบบเริ่มยกเลิกนะครับอันนี้เป็นการจัดส่งด้วยร้านค้าเองหรือนะครับทั้ง Pick up และ Drop off นะครับมาดูตรงนี้ครับเนื่องจากว่านะครับทาง Lazada เองอ่ะเขาก็มีนะครับกติกาให้กับนะครับร้านค้านะครับผ่อนผันเล็กน้อยคือถ้าเป็นวันอาทิตย์จะไม่นับ วันอาทิตย์จะไม่นับนะครับก็ทำให้อย่างไรครับ6กับ7นะครับผมทำเป็นปฏิทินและแต้มสีไว้ให้ทุกคนดูง่ายขึ้นนะครับจากตารางนี้นะ28ถึง1นะครับผมใช้สีชมพูนะครับให้ดูนะ28 29เห็นไหมครับ1 1คือนะครับชุดแรก1 2 3 4 5นะครับออเดอร์เขา28 29 30 31 1นะครับนี่คือแล้วก็นะครับเป็นเลข1ชุดเนี้ยคุณต้องส่งของนะครับแบบไม่เสียคะแนนเนี่ยนะครับก็คือต้องส่งภายในวันที่อะไรครับวันที่3เห็นไหมครับวันที่3เห็นไหมนี่2กดพร้อมจัดส่งนะครับสีม่วงพร้อมจัดส่งสีเขียวนะครับรถเข้ามารับหรือไป drop off นะครับคราวนี้ถ้าเป็น7นะครับเป็น4 5 6เอาใหม่นะเป็นนี่ครับ4 5 6มกรา4 5 6มกราก็คือจะส่งล่าช้านะครับ7ระบบจะเริ่มยกเลิกนะครับดูที่เลข1นะเลข1คือชุดแรกต่อไปชุดที่2ครับเลขที่2นะครับออเดอร์เข้าวันที่2มกรานะครับ3มกรานะครับคุณต้องกด ready to ship นะครับ4มกราต้องส่งแล้วนะครับแต่ถ้าไป5 6 7นะครับ5 6 7เหล่านี้นะครับก็จะกลายเป็นจัดส่งล่าช้านะครับแล้วก็วันที่ ระบบยกเลิกนะครับถูกไหมถูกสินะครับ4 6 7วันที่5เป็นวันหยุดนะครับ5เป็นวันหยุดเพราะฉะนั้นก็จะนับควบไปนะถ้าใครสงสัยนะเป็นวันหยุดวันอาทิตย์นะครับ ประมาณนี้นะครับใครมีข้อสงสัยพิมพ์ถามเข้ามาได้นะครับผมให้ดูเนาะตามปฏิทินนะ December กับ January นะครับต่อมานะครับถ้าเป็นร้านจะส่งด้วยตัวเองอันนี้จะพิเศษนิดนึงจะระยะเวลามันจะยืดออกไปอีกนะครับ28ถึงวันที่1เนี่ยนะครับถ้าร้านจะส่งด้วยตัวเองนะครับวันที่28เนี่ยจะต้องนะครับพร้อมจะส่งวันที่6และจัดส่งให้สำเร็จสังเกตนะมันจะมีแค่4ช่องนะถ้าร้านจะส่งด้วยตัวเอง6มกราต้องกดพร้อมจะส่งนะครับแล้วไม่เกิน13มกราสินค้าต้องส่งสำเร็จแล้ว เพราะไม่อย่างนั้นวันที่14ระบบจะเริ่มยกเลิก นี่ครับสำหรับร้านที่จะส่งด้วยตัวเองนะครับร้านจะส่งด้วยเองก็จะเป็นพวกสินค้าแช่แข็งสินค้าขนาดใหญ่มีน้ำหนักมากเกินไปนะครับขนาดใหญ่ที่ประกอบมาแล้วอะไรเงี้ยส่งกับขนส่งทั่วไปไม่ได้ก็สามารถขอจะส่งด้วยตัวเองได้นะครับทั้งร้านคราวนี้29 30 31 1นะครับสำหรับร้านที่จะส่งด้วยตัวเองคุณสามารถส่งได้นะครับ กดพร้อมจะส่งได้เนี่ยภายในวันที่7มกราและ สินค้าต้องส่งสำเร็จนะครับภายในวันที่4มกราถ้าไม่สำเร็จ15มกราระบบยกเลิกนะครับถ้าออเดอร์เข้ามาวันที่2นะครับก็เหมือนกันนะครับคุณต้องส่งให้สำเร็จภายในวันที่4แล้วก็15ระบบจะยกเลิกนะครับจะต่างกันเล็กน้อยนะครับในการจะส่งด้วยตัวเองนะครับเพราะฉะนั้นจากตารางนี้นะครับจากตารางนี้เนี่ยผม นะครับแนะนำทุกปีเลยว่า ไม่ต้องปิดร้านนะครับมีออเดอร์ก็ส่งนะครับมีออเดอร์ส่งไม่ได้ก็ให้ส่งตามตารางนี้ค่อยกลับมาส่งก็ได้ก็วางแผนดีๆถ้าเกิดว่าจะไปเที่ยวต่างประเทศนะครับหรือว่าโอ้โหไปหลายวันนะครับจนเกินวันที่6เนี่ย จะทำอย่างไรนะครับจะทำอย่างไรก็อาจจะลดสต็อกไหมลดสต็อกเป็นศูนย์นะครับลดสต็อกเป็นศูนย์ก่อนแล้วก็พอกลับเข้ามานะครับหลังปีใหม่เนี่ยค่อยปรับสต็อกนะครับขึ้นมาให้มีสินค้าพร้อมจำหน่ายนะครับพร้อมขายก็ได้นะครับนี่ก็จะเป็นอันนึง นะครับใครที่ฟังอยู่สดๆนะครับมีคำถามก็ถามเข้ามาได้อันนี้ก็จะเป็นเรื่องของตารางการจัดส่งนะครับสรุปภาพรวมก็ประมาณนี้นั่นเองนะครับก็จะแบ่งเป็นการจัดส่งนะครับด้วยตัวเองนะแล้วการจัดส่งนะครับผ่านระบบ Lazada ทั้ง Drop Off และ Pick Up นะครับนี่ก็เป็นตารางที่ Lazada กำหนดมานะครับอันนี้ก็จะเป็นปฏิทินที่ผมนะครับไปตัดภาพมาแล้วก็มาแต้มสีให้เห็นนะเลข1นะครับเลข1นะครับเลข1สีชมพูก็คือออเดอร์เข้าสีม่วงนะครับกด Ready to ship นะครับสีเขียวนะครับต้องจะส่งให้กับขนส่งเรียบร้อยแล้วนะครับสีเหลืองนะครับขนส่งล่าช้านะครับสีแดงระบบยกเลิกนะครับก็จะประมาณนี้ก็แล้วกันนะครับ
ฝากกดไลค์กดแชร์นะครับช่อง YouTube เพจ Facebook นะครับของผมนะครับช่อง P'Friend Train Lazada ด้วยนะครับแล้วกลับมาติดตามคอนเทนต์ดีๆเกี่ยวกับการขายสินค้าบน Lazada ได้ที่ช่องนี้นะครับช่อง P'Friend Train Lazada นะครับวันนี้ลาไปแล้วสวัสดีครับ